นับถือใจกันจอมพลัง นึกว่าหูแว่วได้ยินเสียงร้องช่วยเหลือ ก่อนเจอเต็มๆ น้ำท่วมเชียงรายล่าสุดเกิดเป็นเรื่องราวให้ประทับใจสุดๆ เมื่อกันจอมพลังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก กันจอมพลังโดยเผยว่า ดวงคนจะรอดของจริง ผมเดินผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนออกมาว่า ช่วยด้วยเปิดประตูให้ที ตอนแรกนึกว่าหูแว่ว ทีมงานเลยตะโกนกลับพอมั่นใจว่าใช่ก็ทุบประตูบ้านทะลุเข้าไปช่วยยายทันที เจอยายใส่เหล็กที่ขาติดอยู่ในโคลนกับลูก สภาพมอมแมม และยายก็เล่าว่า ติดอยู่ในนี้ไม่มีอะไรกินมาสามวันออกไม่ได้ เพราะดินกับน้ำแรงดันประตูบ้านไว้ ที่แม่สายสิ่งที่น่าห่วงไม่ใช่แค่น้ำ แต่มีดินด้วย เพราะเราไม่รู้เลยว่า ดินดันประตูขังคนอยู่ด้านในไว้กี่คน เคสนี้รอดแล้วดวงเราจะได้เจอกันจริงๆ สิ่งที่น่าภูมิใจก็คือลูกชายเขา หลังจากที่พวกผมช่วยเขาออกมาจากในบ้าน ลูกชายเขาก็มาช่วยผม ช่วยชาวบ้านต่อ เยี่ยมจริงๆ บอกเลยล่ะค่ะว่าตื้นตันใจแทนผู้ประสบภัยมากค่ะ คุณกันก็คือลุยเต็มที่มาก นึกถึงชีวิตคนอื่นก่อนเลย อย่างไรก็ตาม ขอให้ทีมงานทุกท่านปลอดภัยนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ